สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro แล้วก็เกมคาบาลออนไลน์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะครับลงดัน 100 รอบในซีรีส์ตะลุย 190 คูณ 100นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสรุปดัน 190 บัตรเงิน ซึ่งเป็นดันแรกนะครับที่ผมลง แล้วก็ลงครบไป 100 รอบเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาต่อรอบประมาณ 3 นาทีนะครับถ้าจะลงจริงๆก็วันหนึ่งก็น่าจะจบนะครับแต่ด้วยที่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาลงเนาะก็ลงมาด้วยกันทั้งสิ้นประมาณ 3 วันนะครับได้ผลสรุปยังไงไปดูกันเลยนะครับ สำหรับดัน 190 บัตรเงินนะครับเราจะลงไปหาอะไรไอเทมที่ drop ดันนี้นะครับหลักๆ ก็คือเราจะลงไปหา rune นะครับ rune เลือดเลเวล2แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ craft มันแตก DY นะครับ ที่ craft แตก DY เนี่ยก็จะเป็นอีกไอเทมอย่างหนึ่งที่แบบ drop ค่อนข้างจะบ่อยนะครับแต่ว่าบ่อยถึงขั้นที่จะคุ้มทุนหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับไอเทมที่พอจะมีราคาที่พอจะขายได้นะครับ ผมได้เก็บรวบรวมไว้และยังไม่ได้ขายนะครับ แล้วก็จะเอามาให้เพื่อนดูว่า ในการที่ผมลง 100 รอบเนี่ยผมได้อะไรมาบ้างนะครับ มาดูความเกลือของมันกัน แทน อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นที่ craft แดก DY อย่างที่ผมบอกนะครับ DY Purification Scroll นะครับ อันนี้ได้มาทั้งหมด 2 อันนะครับ drop ใน stream 1 อัน แล้วก็ drop ตอนที่ไม่ได้ stream เนี่ย1อันนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Astral Core Palladium นะครับแร่พาราแล้วก็แร่โอพารานะครับ แล้วก็พวกของ2รูที่สามารถเอาไปทำ craft ได้นะครับ แล้วก็ของที่มี M พวกนี้นะครับที่พอจะมีราคานะครับ รวมทั้งสิ้น เป็นเงินกี่ M มาดูกันนะครับ อย่างแรกเลย ที่ craft แดก DY นะครับ ได้ 2 อันนะครับ 2 อันนี้ราคาอันละ 50M ก็คือได้ 100M นะครับ และต่อไป Astral Core Palladium นะครับ ตัวนี้ผมคิดรวมเลยนะ รวมตรงนี้นะครับ เกือบๆ3กองกว่าเนี่ย ราคาประมาณ 10M นะครับ แร่พารานะครับ ตัวนี้ประมาณ 40M แร่โอบนะครับ ประมาณ 5M นะครับ ของขยะ 2 รูพวกนี้รวมทั้งของแอมพวกนี้นะ ของที่พอจะเอาไปใส่ฝากขายได้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ขายนะ ผมประเมินราคาแล้วก็เอาใส่ฝากดูแล้วนะครับ คิดตามราคาฝากขายราคาต่ำที่สุด ก็คืออยู่ที่ 60M ด้วยกันนะครับ ไอ้พวกขยะพวกนี้นะครับ แล้วก็นอกจากไอ้ขยะพวกนี้แล้วก็ของที่โชว์ให้ดูนะครับ ก็จะมีอะไรอีกล่ะ ก็จะมีหินขาวไง หินขาวนี่จะได้ทั้งหมดนะครับผมลงไป1รอบได้หินขาวทั้งสิ้น 201 เม็ดนะครับ 201 เม็ด ก็คือลงเฉลี่ยแล้วรอบนึงเนี่ยจะได้หินขาวประมาณ 2 เม็ดนั่นเองนะครับ รวมมูลค่านะครับหินขาวเม็ดละ 600,000 ก็เป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ 120M นะครับ ทีนี้มาดูสรุปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลรวมกันแล้วได้เท่าไหร่ ทั้งหมดทั้งมวลรวมแล้วได้ 335M นะครับแล้วต้นทุนเราล่ะไอ้ดันบัตรเงินเนี่ยนะครับดันบัตรเงินเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ประมาณไม่ใช่ประมาณสิต้นทุนอยู่ที่ราคาอันละ 4.5M นั่นหมายความว่าผมลง100รอบเนี่ยผมใช้เงินต้นทุนในการลงทั้งสิ้นเนี่ย 450M นะครับ 410M เลยนั่นหมายความว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ครับ แต่แดน ขาดทุนไป 115M ฮะ <laughs> เจ๊งตามคาดครับก็ดันนี้นะครับถ้าเราไม่ drop ของ rare เลยนะครับอย่างเช่นไอ้พวก rune เนี่ยนะไอ้นี่ถือว่าเป็นของ rare จากดันแหละแต่ว่ามันไม่ได้มีราคาสูงมากนะครับแล้วก็มัน drop น้อยมากๆด้วยคือ100รอบ drop แค่2อันถ้าสมมติว่าเรา drop rune เลือดเวล2นะมาสักอันนึงเราก็จะได้กำไรนะครับหรือ drop ของ rare อย่างอื่นอย่างเช่นพวกมอไซค์หรือประดับอื่นๆที่มัน drop จากดันซึ่งผมก็ไม่เคย drop มานะ มันก็เลยขาดทุนนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆคิดว่าดันนี้ยังน่าลงอยู่ไหมถ้าเพื่อนๆคิดว่าน่าลงและเพื่อนๆเคย drop ของ rare อะไรก็สามารถเอามาบอกกันได้นะครับส่วนผมนั้น เจ๊งอะ <laughs> ไว้พบกับสรุปดันต่อไปแล้วกันดันต่อไปจะเป็นอะไรดันต่อไปจะเป็นดันบัตรทองซื้อไปแล้วนะครับ100ใบนะครับเดี๋ยวมารอชมความเกลือของดันบัตรทองกันว่าจะดีเท่าดันบัตรเงินหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย